สวัสดีค่ะ อยู่กันในเกม Once Human นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูนะคะเป็น Deviant นะคะที่สวยงามมากๆและควรมีติดบ้านนะคะ อันนี้ก็คือน้อง Mitsuko นะคะ หรือว่า Deviant เขาจะชื่อว่า Rebecca นั่นเองนะคะ ความสามารถของ Rebecca นะคะก็คือจะช่วยให้ Deviant ตัวอื่นๆเนี่ยได้มีการรีพลังได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องสร้างเปียโนไว้ด้วยนะคะ เขาก็จะมายืนเล่นเปียโนอยู่ที่บ้านแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาไปหาน้อง Mitsuko กันแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องไปนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ แอล อี เอ Research Lab นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเปิดตอนเฟสสี่นะคะ วาไปที่เสาใกล้ๆนะคะ แล้วก็ขับรถไปแป๊บเดียวค่ะ ไปถึงก็กระโดดลงไปนะคะ จะมีเป็นหน้าประตูนะคะ ก็กระโดดลงไปปุ๊บก็จะถึงเลยนะคะ ไม่ต้องไปยิงอะไรก็ได้ค่ะ ไปถึงกด F เข้า dungeon เลยนะคะ ซึ่งเรามาคนเดียวเราก็กด Enter เข้าไปเลยค่ะ มาถึงนะคะก็ไม่ต้องยิงตัวไหนก็ได้นะคะ ไปยิงตัวที่ขวางหน้าประตูอยู่ตัวเดียวนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้เราหนืดแล้วก็รีบยิงตัวนี้ไปก่อนนะคะ ถ้ามีตัวไหนวิ่งตามมาให้หันไปยิงก่อน ไม่งั้นเขาจะวิ่งตามเราจนถึงอีกห้องหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งก็ยิงให้เสร็จเรียบร้อยก่อนมันจะได้แบบเคลียร์มอนตรงนี้ไปเลยนะคะ ไปถึงนะคะเราก็จะเห็นเป็นบอสสองตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นน้ำแข็งอันนึงแล้วก็เป็นไฟอันนึงนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปยืนตรงที่น้ำแข็งแล้วก็ยิงตัวน้ำแข็งนะคะ ต้องยืนในวงเท่านั้นนะคะ เวลาเขาตายเนี่ยวิญญาณก็จะเข้าไปอยู่ในหลอดเหลืองๆนะคะ ยิงน้ำแข็งเข้าวงน้ำแข็งนะคะ ยิงตัวไฟเข้าวงไฟนะคะ แต่ที่ยากเลยเนี่ยก็คือเป็นมอนตัวเล็กๆนะคะ ที่จะวิ่งมาวุ่นวายกับเรานะคะทำให้เรายิงบอสยากขึ้นนะคะ ในระหว่างที่ยิงเราอาจจะอยู่นอกวงก็ได้นะคะ แต่ตอนที่เขาใกล้ตายเราจะต้องอยู่ในวงให้ได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นเราจะต้องยิงใหม่นะคะ จะมีบอสเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ได้นะคะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงใหม่ค่ะ คือถ้าใครมี controller เยอะๆนะคะ สามารถกดรับของได้นะคะ แต่ถ้าใคร controller น้อยๆแล้วเนี่ยให้กด G นะคะ ไม่ต้องใช้ controller ก็ได้ค่ะ จริงๆ ตรงนี้จะมีบอสต่อไปอีกสองห้องนะคะ แต่ว่าเรา exit dungeon ตรงนี้เลยค่ะ แล้วที่หน้าดันนะคะ ให้เรากด reset progress นะคะ เราก็จะ reset ทุกอย่างกลับไปเริ่มต้นใหม่ เราก็จะกลับไปที่แค่ห้องแรกเหมือนเดิมค่ะ เข้ามาก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ยิงตัวหนืดๆก่อนนะคะ แล้วก็เคลียร์มอนใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็วิ่งตรงไปที่ห้องบอสเลยค่ะ จริงๆ ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะง่ายกว่านี้นะคะ แต่เจนไม่ค่อยมีทักษะในการยิงเท่าไหร่นะคะ อาจจะดูหัวซุกหัวซุนบ้างนะคะ หนีตัวเล็กๆไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราแบบยิงเก่งๆปิดได้จบไวนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ drop น้อง Rebecca ให้นะคะ แต่ถ้าแบบซุนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี drop ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่ารอบนี้คือซุนมากๆ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะคะว่าได้หรือเปล่านะคะอ่ะสุดท้ายก็ยังไม่ drop อยู่ดีนะคะ ก็ลงอีกนะคะ ลงจนกว่าจะได้ แต่ว่าเท่าที่ลงไป หก รอบนะคะ ก็ได้มา สาม ตัวนะคะ ซึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะได้บ่อยเหมือนกันนะคะ เผื่อว่าใครอยากให้มีน้องเล่นเปียโนเต็มบ้านเพื่อความสบายใจนะคะ ก็สามารถที่จะลงบ่อยๆ แล้วก็ได้น้องง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ยินเสียงน้องเล่นเปียโนนะคะ มีวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือให้แย่งน้องเล่นเปียโนไปเลยค่ะลงเล่นเปียโนกดอะไรไปก็ได้นะคะ แล้วก็ลุกขึ้นนะคะ กด อี เอส ซี ออกนะ แล้วน้องก็จะวาร์ปกลับมาเล่นเปียโนให้เราฟังแบบนี้เลยค่ะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ